ครับ สวัสดีครับ ผมมังบิด AK Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นเช่นเคยนะครับ เวลาประมาณนี้ช่วงเย็นๆเนี่ยครับ เราก็จะนำรถดีๆ มาไลฟ์สดให้ท่านดูนะครับ มาเป็นตัวเลือกให้ท่านสำหรับใครที่มองหารถเก๋ง รถกระบะ รถ 4 ประตู รถ SUV MPV เรามีแทบทุกสเปคในรถเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเต็นท์รถเราด้วยนะครับ แต่รถเราเปิดมาแล้วกว่า 40 ปี ไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาขายให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับอ่ะวันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราอยู่กับแบรนด์ที่หลายคนคงยังไม่ลืม เดี๋ยวแบรนด์นี้คือแบรนด์ Chevrolet Cruze ตัวนี้เป็น Chevrolet Cruze ตัว LT นะครับ ตัวรองท็อป ต้องบอกว่าตัวนี้ต้อง special มากเลย นานๆเข้ามาทีนะครับ ตัวนี้เขาเป็นโฉมสุดท้ายของ Cruze แล้วนะครับ ตัวนี้มีความแตกต่างจากโฉมแรกเยอะเลย มีความทันสมัยขึ้นเยอะด้วย เขาทิ้งทวนไว้ได้เจ๋งมาก อ่ะ ราคาต้องบอกเลย อ่ะ ออกใหม่ตอนปี 16 นะ ตอนนั้นออกใหม่ที่ราคา 940,000 บาท วันทุกทีเราจะบอกราคาท้ายไลฟ์สดใช่ป่ะ วันนี้เราบอกราคาในตอนเริ่มต้นเลย เพื่อความเร้าใจนะครับ ราคานี้ตอนแรกผมตั้งนะ 285,000 บาทครับ แต่ราคานั้นไม่ขาย มาอยู่ไลฟ์สดด้วย เดี๋ยวก็ลดไปเลย 30,000 บาท 285,000 ลดไปอีก 30,000 นะครับ ราคาก็จะเหลือเพียง 255,000 บาท เอาไปเลยครับ Cruze ปี 16 ตัวเช้งแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายเลยตัว LT ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูด้านหน้าครับ เขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่หมดแล้วนะครับ ให้ดูมีความหรูหราขึ้นเยอะนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เป็น LED แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้สวยงามมากกระจังหน้า โลโก้เชฟโรเลตสวยๆ กระจังหน้าโครเมียมครอบข้างแบบนี้นะครับ มีกระจังกลาง3ขีดแบบนี้ สวยมาก รถเป็นสีดำ สีดำแท้นะ สีดำเดิมของเขาเลย สีสันเต็มนะครับ ลองเรื่องอะไรชิ้นนะ คนขับดูแลมากคันนี้ ภายในสวยจัดเลย มาพร้อมกับแม็กติดรถนะครับ แม็กขอบ 16 ติดรถนะครับ ตัวนี้ตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยว LED สวยๆ มาให้แบบนี้แล้ว ใหม่ 900,000 กว่า ทีนี้กุญแจ keyless แล้วนะครับ แตะปุ๊บล็อกเลย แตะปุ๊บเปิดเลยนะครับ สีสวยมาก สีดำแทบไม่เจอริ้วรอยเลยอะคันเนี้ย ปกติรถสีดำจะมีแบบริ้วรอยอะไรบ้างครับ คันนี้สวยมาก ตัวนี้นะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วนะครับ ได้ใช้งานจริงนะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย ไฟท้ายของเขานะครับ จะเป็นไฟท้ายตัวสุดท้ายของเขาจะแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับตัวแรกของเขานะครับ
LED
ตัว LED ด้วย ไฟท้าย LED แล้วนะครับ ย้ำนะ รถเป็นรถปี 2016 นะครับ ตัวสุดท้ายของเขาเลยพุทตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะปิดลายการผลิตของ Chevrolet ที่ประเทศไทยไปนะครับ แต่ถามว่าถ้าจะเข้าศูนย์ที่ไหนมีนะครับ เข้าศูนย์เขามีศูนย์บริการของเขาอยู่นะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีอยู่ดูแลได้นะครับ อะไรสามารถไม่ได้หายากอย่างที่คิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันด้านในกันเลยตากล้องด้านในต้องบอกว่าโคตรหรู หรูจัดเลยอ่ะไล่มาเลยตากล้อง ไล่ที่แผงประตูมาเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถแผงประตูมาเลยนะครับ เป็นหุ้มหนังสีดำนะ ดูหรูหรานะครับ ไล่มาตัวนี้ก็มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ ที่ข้างคนขับ ตัวด้านบนนี้ก็ยังเป็นเก๊ะเปิดนะครับโช้คอัพยังดีอยู่นะครับ นี่
นี่
ปกตินี่นะรถ 4-5 ปีนี้ไม่เด้งแล้วนะครับ สวยมากเบาะหนังสีดำนะครับ เดินตะเข็บมาสวยงามครับ เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลตัดสีดำอะไรของเขา
ตาล
อันนี้ก็เพิ่มความ luxury เข้ามาหรูหราขึ้นพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ของแถมก็คือไอตัวมองกล้องหลังนะกล้องหลังกล้องบันทึกมีมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มแล้ว นี่เลยหน้าจอ 7 นิ้วของเขา ตัวขายเขาเลย
ประเด็นคือไม่ได้แกะด้วย ติดไม่ได้แกะ
เดิมมากเลยคันนี้ สวยงามมาก เนี่ย เล่นได้เกือบหมดแล้วอ่ะ เป็นทัชสกรีนนะ หน้าจอทัชสกรีนนะ เลือกได้เลยนะครับนะครับ
รู้สึก
เนี่ยทัชสกรีนแล้วนะครับ เลือกได้นะ ต้องกดที่มันเป็นสีเนี้ยถึงจะอันนี้ได้นะ ครับผม
ไม่เปิด
เนี่ย
เออ
โคตรเท่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะพลาสติกตัวเนี้ยครับ ยังอยู่นะครับ
ใหม่
อยู่ใหม่มาก สวยมากเลยผมต้องบอกคันนี้ แล้วก็เรารับประกันด้วยนะ เครื่องใครบอกว่าซื้อ Chevy Cruze เดี๋ยวมีปัญหานั่นนู่นนี่เรารับประกันนะ ผมรับประกันเครื่องกล่องเกียร์นาน 1 ปี ให้ 1 ปีเลยคันนี้รถ Cruze นะ ให้ 1 ปีเลย เครื่องกล่องเกียร์ซื้อกับผมนะ ราคา 255,000 แถมรับประกันเครื่องกล่องเกียร์ให้ 1 ปีเลยนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ แต่รถอะมันจะเป็นอะไรอะขับอาทิตย์เดียวมันก็อาการมันก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็ยังไงเราก็เข้าศูนย์ตรวจเช็คก่อนปล่อยนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้สบายใจได้นะครับ รถนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมย้ำกันเรื่อยๆนะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวควบคุม command display ตรงกลางนะครับ ควบคุมพวกวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวหน้าจอด้านในนะครับ เกียร์ automatic ของเขานะครับ สามารถปรับเปลี่ยนมาเล่นเกียร์ ธรรมดาตรงนี้ได้นะครับ ก็ดึงลงมาแล้วก็ สะบัดไปด้านซ้ายก็จะไปเล่นเกียร์ธรรมดาเล่น shift ได้เลย สำหรับสายชิ่งนะครับ
ยอด
ซิ่ง
เก็บงานดี เปลี่ยน
สวยเลยแค่นี้สวยเลย
คอนโซลเปลี่ยน โฉม
คันนี้ต้องบอกว่ามันจอดตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้เอามาไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้มีเวลาด้วยอ่ะไปดูด้านหลังหน่อย ก็เลยว่าอ่ะ ไม่ไลฟ์ก็มาไลฟ์ก็รวบปรับราคาไปเลยนะครับ ปรับราคาแล้วก็มาไลฟ์เลย ปรับไป 30,000 บาท เหลือ 255,000อ่ะ ด้านหลังนะ มีตัวดึงออกมา มีที่วางแก้วให้ด้วยสองฝั่งนะครับ ตัวที่พักแขนตรงกลางนี้ หรูมาก
ใหม่ หนังแน่นๆเลย
เออ มัน โคตรสวยอะคันนี้ สภาพดีนะ คนรักรถนะ รู้นะว่าคนใช้เก่าเป็นคนรักรถอะดูสภาพรถมันฟ้องนะ นี่มาดู ราคาเก่านะหาว่าเมคนะ 285,000 บาทนะครับ
เปิดมาอีกที ไล่ทีเหลือ
เหลือ เลย
สอง
ไม่เหลืออะไรเลย ขายเอาหน้านะครับ ขายเอาหน้า ขายเอาหน้า อ๋อ เป็น push start นะ
มีสตาร์
กด push start นะ ผมจะดับเครื่องนะ แล้วก็ตัวนี้เปิด ถ้าจะเปิดด้านหลังก็กดตรงนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ไปดูด้านหลัง นี่เด้งดีมากเลย ไปดูด้านหลังหน่อยปะแต่กล้องปะ ด้านหลังกว้างขวางนะ
อ๋อผมลืมบอกเบาะเขาพับได้
เบาะพับได้ด้วยนะ เบาะคนนั่งหลังเนี่ยพับได้ด้วยนะ เผื่อใครใส่จักรยานมันยาวไปใส่อะไรที่มันแบบเกินอย่างนี้ พูดง่ายๆว่า ไปตลาดนัดอะใส่ของได้เต็มอะ
สบาย
<laughs> ได้เต็มอะ
สี่ประตูพับเบาะได้
สี่ประตูพับเบาะได้หาได้ไม่ง่ายนะ <laughs> ผมบอกเลยนะโคตรเท่ แต่ก็ถือว่ากว้างอยู่แล้วนะ ยางลงยางไหล อ่ะมาดูหน่อย มีมาให้ครบนะครับ
สวยๆเลยนะ
สวยจริงอ่ะคันเนี้ยสวยจริงๆเลย ใครได้ไปโชคดีมาก ตัว LT นะ เป็นตัว LT นะครับ ตัวท็อปเขาจะเป็น LTZ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อป LT
แล้วคันนี้มีคูด้วย
ใช่ ใหม่ 940,000ขาย 255,000 แถมเข้าศูนย์แถมรับประกันหลังการขายให้1 ปีด้วย ชักช้าอยู่ไรครับ เอาไปเตอะ อ๋อน็อตเนิร์ดไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ สามารถนำช่างผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบได้ หรือว่าจะไปที่ศูนย์กับเราเลยก็ได้ครับ มาร์คเมิร์ฟเดิมอะไรหมดนะครับ กงติ๊กเกอร์เดิมนะครับ
คันนี้เบา ยางรองเดิม
ยังลองเดิมเนี่ยโห คนขับ รักษาดีมากคันนี้บอกเลย ผมก็ไม่ได้มาดูรายละเอียดลึกอะไรเงี้ยก็อาจจะดูพร้อมๆกับท่านผู้ชมนี้แหละครับ สวยมากคันนี้ นะใครหารถแรงราคาประมาณนี้นะ ฟรีดาวนะครับ 250,000 ดาวสบายผ่อนสบายสบายนะก็เป็นตัวเลือกนะ เอาไปเทียบกับ Vios เทียบกับ Yaris อะไรพวกนี้แต่ได้ขับคุดนะ ก็ แล้วแต่พิจารณาเลยนะครับรับประกันเครื่องกล่องเกียร์ให้1 ปีนะอย่างที่ผมบอก มาสรุปกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นคุด LT ตัว LT นะครับปี 2016 นะครับปีจะจดทะเบียน 2016 ปีผลิตเขา 2015 นะครับ ราคาเราตั้งขายอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองลดไปแล้ว 30,000 นะตอนแรกตั้ง 285,000 นะตอนนี้เหลือ 255,000 บาทนะครับพร้อมกับแพ็กเกจเข้าศูนย์ให้นะ ก่อนส่งมอบนะฟรีดาว ฟรีจัดฟรีโอนฟรีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับสูงสุด1 ปีเลยนะคันนี้ผมให้แบบเต็มๆจุๆเลยนะครับอ่ะ ก็ฝากเต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปินไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจคุดตัวนี้ก็ รีบทักแชทมาเลยนะครับราคานี้คุ้มมากครับสวัสดีครับ